สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาแล้วนะครับผม วันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ยอดฮิตสุดๆของชาว ISUZU นะครับ หก เอช เค หนึ่ง ปั๊มสายนะครับ ตัวนี้ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ เป็นปั๊มสายมาเลยครับ ไม่ต้องเดินไฟให้วุ่นวายนะครับ ตัวนี้มีหลายสเปคมากๆนะครับ ทั้ง สองสี่ศูนย์ สองหกศูนย์ สองแปดศูนย์ และ สามร้อย แรงม้า ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็น สามร้อย จะต้องเป็น common rail อย่างเดียวแล้วครับ ทีนี้ เท่ากับว่าปั๊มสายตัวนี้จะเป็นที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ วางแทน หก เอช อี ได้นะครับ หก เอช เอช หนึ่ง นะครับ หรือจะ หก บี ดี หก บี จี ได้หมดนะครับ บางตัวก็ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าลูกค้ายังไม่มั่นใจว่าจะใช้ตัวไหนดีนะครับ ให้เหมาะกับรถของท่านนะครับ แนะนำมาเยี่ยมชมที่ร้าน ให้ ขอคำแนะนำให้คำปรึกษาได้ทุกกรณีนะครับ ตัวนี้มาครบชุดพร้อมหม้อน้ำอินเตอร์อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะมีนะครับ ซึ่งหายากมากๆนะครับ ที่จะมาครบชุดแบบนี้นะครับ มาที่นี่คือจบครับ ใช้งานได้จริงทุกอย่างสินค้ารับประกันนะครับ คัดเกรดก่อนวางขาย จัดส่งได้ทั่วประเทศเช่นเคย มีปัญหาเราดูแลตลอดนะครับ ไม่เคยทิ้งลูกค้านะครับ ขึ้นชื่อในบริการนะครับ และคัดเกรดก่อนวางขายแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ที่ร้านเรา ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับตัวนี้ เอาง่ายๆนะครับ ตัวนี้อยู่ในค่ายหนังสือพิมพ์สีเขียวนะครับ รับรองว่าแรงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม นี่เลยครับ เครื่องยนต์ หก เอช เค หนึ่ง ปั๊มสายนะครับ ที่เซียงกงสระบุรีครับ รับรองว่าสวยงามคัดเกรดก่อนวางขายแน่นๆนะครับ ไม่มีหลวมนะครับ ไอไม่มีให้เห็นนะครับ ร้านเราขายแต่เครื่องไม่มีหลวมนะครับ ซื้อบางซื้อทั้งทีใช้งานยาวๆนะครับ อ้าว เต็มระบบครับ เร่งเลย อ้าว เร่งที่สายโชว์เลยครับ โอ้ยเปียเปียมาก เปียมาก เปียมาก เอาขออีกที โอ้โหเราใจครับ เอาอีกตัวแรกผ่านไปครับ ดับเลย อ่า ตัวถัดไปได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวที่สองครับ สภาพเดียวกันเลยครับ ไม่มีตำหนิครับ อ่า นี่ครับ ไม่มีไอ ไม่มีควันนะครับ หก เอช เค หนึ่ง ปั๊มสายที่ทุกคนตามหามากี่ทีก็หมดนะครับ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดของทางร้านเราแล้วครับ เพราะว่าไม่เคยมีปัญหาใดๆเลยนะครับ อ้าวเร่งเลย อ่าเสียงสุดยอดเสียงสุดยอด เอาอีกทีได้ไหม เอาของแถมให้ลูกค้าหน่อยใกล้ๆเลยเอาอีกทีอีกที ขอเล้าๆเลย โอเคดับได้เลยครับ อ่าแล้วพบกับเครื่องยนต์คัดเกรดคุณภาพที่เซียงกงสระบุรีได้ทุกรุ่นนะครับเรียนเชิญครับผม